สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่สิบเก้าสิงหาหกแปดจ้ะ พี่น้องหลังจากฝนตกมาสามมือเขากะเขียวจากน้อยหลังสีตายแหล่บ่ตายแหล่ บ่ตกอีกแล้วจ้ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเป็นเดินไปเบิดมีแต่หญ้าโอ้ยมาสร้างว่าแท้เนาะสิได้กินข้าวบ่ได้แล้วจ้ะ เขียวอื้อปื้ออยู่นี่แม่นหญ้าเด้จ้ะนี่ทางย่างนี่ว่าแม่นเขาแต่ว่าเขานี่พูน เบิ่งโลด เขาบ่มี พอตาถือฝนซัดขึ้นมาค่ะหลังจากที่เลี้ยง สิตายบ่ตายแหละ โอ้ยปีนี้จะเป็นจังไดเนี่ยเนาะพี่น้องค่ะทางใดเป็นจังไดเนี่ยคือกันบ่ เบิ่งในโลดค่ะผัดหญ้าเขียวปื้อปื้อ เบิ่งเขาแห่งจริงคิงน้ำบ่มีพอสิหว่านปุ๋ย เอาตกมาปีนี้จังไดมาแรงผุดโพบกโมบกเขียบแต่จ้า หลังจากฝนตกได้สามมือพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดออกบาดที่นี่ สาวบานาไปเก็บเห็ดเบิ่งอ่างก่อนอ่างพี่อ่างน้องก่อนค่ะ อ่างพี่อ่างน้องก่อนได้หมวกหนึ่งพี่น้องเอ้ยหูบ่นี่เห็ดหยังนี่ ตั้งจุกุจีกิโอ้ยมวนหลายเก็บเห็ดจะได้มามวนผดโพบกโมบักเขียบแต่เบิ่งเนี่ย งามคักงามแน่พี่น้องกำลังแกงเสียบเด้อนี่ผู้ใดกินเป็นนี่ มันบ่ได้หาง่ายๆเด้พี่น้องปีหนึ่งได้กินเที่ยหนึ่งได้นี่ ถ้าบ่แม่นว่าฝนตกมานี่ฮ้อนอากาศร้อนๆนี่มันบ่ออกปานนี้เด้พี่น้องค่ะ โอ้ยตั้งจุกูจิกีอยู่ก็เต้นหยุมเอาหยุมเอาพี่น้องเอ้ย ม่วนหลายเก็บเห็ดนี่ล่ะจ้ะ บ่นะมีแต่ดอกงามๆผู้ใดมากินบ่ค่ะแต่ว่าสาบาน้ำมาย่างมักเลยนี่แกงโอ้ยแซ่บดอกกำลังออเปาะเอแปะพอดี จ้ะเอาคลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อมาพร้อมกับอัน เห็ดนี่ล่ะนี่เห็ดงามๆงามๆ เป็นตัวเลขแนวทางของเจ้หนองคายพี่น้องคะ เจ้หนองคายเพิ่นก็เอามาฝากพี่ตอนน้องแล้วเด้อผู้ใดมาน้ำเพิ่นเนี่ยพี่น้อง แตกคักแตกแน่หกสามสามหกและหกห้าห้าหก เลขในตารางเพิ่นพี่น้องจ๋า เขาสนั่นมันไหวค่ะสามตัวแตกคันผู้ใดจับเป็น แปดหกห้าพะนะ โอ้ย เพิ่นได้หลายค่ะเจ้หนองคายนี่ เกือบล้านแตกสาวบ้านนาพะนะ ถึงเหรียญหันหันกับพองกันว่าสันว่าถึงได้บนได้ล่างว่าสันว่า ป้าดเจ้าจังไหนมาดวงดีแท้ เพิ่นเลยว่าเคล็ดลับบ่ยากดอกว่าสันถือกระเฮ็ดบุญไปเรื่อยๆต่อดวงไปเดี๋ยวมันสิมาเอง มัน มันจับถือเองได้สาบานนะบ่ได้ซื้อหลายตัวเด้แต่ว่ากับบ่รู้คือกันเพิ่นว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะค่ะเพราะเพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะ เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาแล้วจ้ะเดี๋ยวสาบานนะสิหยิบยกฝากพี่ตอนน้องเด้อมักกะคอยจัด ขัดกะเลื่อนผ่านสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายเนาะค่ะแม่นคักอีหลีพี่น้องคันผู้ใดเป็น เอฟ ซี ตัวยงเราสิรู้เลยว่าสุดปังสุดยอดจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นในสาบานาน้ำในเด้อค่ะถือปิดกันคักคักจ้ะ ก่อนสิเบิ่งงวดใหม่เดี๋ยวสาวบ้านนาสิทวนเนาะค่ะตัวเลขของเจ้หนองคายงวดที่ผ่านมา ว่าเขาตัวใดแล้วก็ไปเบิ่งเลขในตารางว่าเขาสามตัวแตกตัวใด ย้ำคือเก่าค่ะ แนวทางเด้อพี่น้องสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุด งวดนี้แห่งหวยสัญจร เจ้ว่าให้จับตาดีๆเบาได้เบาสัญจรเฮาเดาทางได้ยากเขาอาจจะหลอกก็ได้เจ้บอกค่ะกะแนวทางค่ะเล่นให้มีสติเจ้ว่าค่ะเล่นให้มีสติค่ะเอ้าพี่น้องค่ะไปเบิ่งไปฟังสถิติงวดวังหันพร้อมๆกันจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเมื่อกี้นี่นี่ หกพี่น้อง ห้าหกหกห้าสามหกหกสามบนลังแตกสนั่นจ้ะ เบิ่งในตารางพี่น้องแปดหกห้า หกสาม สามตัวแตกอีกแล้วพี่น้อง สุดยอดจ้ะแต่ว่าทั้งเจนี่เพิ่นได้แลนนี่หกนี่ เพราะว่าหยังมันมันเข้าทั้งบนทั้งล่างแมันบ่หกห้ากับหกสามเพิ่นเลยได้หลายนี่เลขแลนนี่แต่ว่าหมู่นี้นี่ เพิ่นได้น้อยๆกับบ่ได้หลายแต่ว่า ครึ่งล้านเพิ่นว่า เพิ่นเล่นหลายเพราะว่าเพิ่นมีทุนเนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ บ่ได้เดือดร้อนหยังค่ะเพิ่นคนมีเงินแหน่จักหน่อยค่ะสำหรับเจเพิ่นก็สุดยอดจ้ะ อันนี้คือสถิติงวดเก่าถ้าผู้ใดพลาดก็เลยย้อนมาให้เบิ่งแต่ว่างวดนี้เจให้มาแล้ว ค่ะเอ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเจหนองคายเนาะค่ะในงวดวันที่ หนึ่งกันยาหกแปด หนึ่งกันยาหกแปดเจ้หนองคายเพิ่นให้มาคือวิ่งบนล่างฟันไปที่เก้ากับสี่ พี่น้องเอ้ยบักซี่นี่ ทุกสำนักกะว่าได้เด้อนี่ติดซี่นี่หลายสำนักติดล่ะที่สาวนาที่ลงคลิปไปนี่ ทั้งลุงทรงก็ติดซี่ ความฝันของเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆก็ติดซี่ พี่น้องจ๋าจับตาดีๆเพิ่นจับคู่ให้มีเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด พี่น้องสี่เจ็ด เจ็ดสี่ไปซุ้นกะเลขฝันของเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆจ้ะห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดไปซุ้นอายุ ของคนตายที่เป็นฝัน โอ้พี่น้อง เลขงวดนี้ติดซี่ย่านอยู่ดอกค่ะย่านซื้อบ่ได้อยู่ดอกเพราะว่ารู้สึกว่ากระแสเลขซี่ดังหลายจ้ะ หรือว่าเก้าสิมาสัญจรนี่เก้ามักสิมาเด้พี่น้องแต่เก้าหยัง มักติดเก้าก็จัดติดเก้ามักติดซี่จัดติดซี่จ้ะ สำหรับเลขในตารางเนาะค่ะเจ๊หนองคายงวดนี้เลขในตารางแถวด้านบนมีหกมีสี่มีห้า แถวด้านล่างมีแปดมีเก้ามีหนึ่งอุ้ยสาวนาลืมตีตารางเดี๋ยวเด้อจ้ะ เอาพี่น้องที่ตารางให้แล้วสิได้ชัดๆเนาะจ้ะเลขในตารางสามตัวแตกเมื่อกี้เขาบนเขาล่างแถวด้านบนมีหกมีสี่มีห้าแถวด้านล่างมีแปดมีเก้ามีหนึ่งหกตัวนี่ทั้งเจว่าสามารถโยงได้มาแถวเดียวกันได้เฉียงได้ไปจังซี่ได้แล้วแต่สิจัดการแต่ว่าเจ้หนองคายเพิ่นว่าระวังเด้อเลขวิ่งอาจจะกอดคอกันมาเพราะมันเคยกอดคอกันมาอยู่แต่นั้นแล้วมันบ่กอดคอกันมาเพิ่นว่าระวังดีๆค่ะเก้าสี่สี่เก้าเพิ่นบ่ได้จับให้เพราะเลขในตารางมันมีสี่เก้าเก้าสี่อยู่แหมเพิ่นบ่ได้จับให้ไหมคะเพิ่นจับแต่สี่หกนี่แหมเพิ่นก็คือจะให้น้อยหางลงนั่นล่ะเพิ่นเลยตัดให้ซ้ำนี้อ้าวเดี๋ยวเปรียบเทียบงวดวังหันสิได้เบิ่งให้ชัดเจนจ้ะนี่งวดวังหันแตกบนรางสามตัวแตกจ้ะสถิติงวดเก่าห้าหกหกห้าสามหกหกสามฟันไปที่หกแตกบนล่างจับตาดีๆ เอฟ ซี จ๋าเลขเจ๊หนองคายขอบอกเลยว่าเพิ่นแม่นอีหลีจ้ะหลุดอย่างมากอะหลุดแค่เลขจับคู่แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ทุกงวดจ้ะจากที่เพิ่นอยู่น้ำสาวบานามาอู้ว่ามันเป็นปีหรอบ่จ้ะหลุดยากค่ะสถิติเพิ่นเดินดีเอาพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเพื่อได้เห็นคลิปนี้ก็ได้ให้สู้ให้มาน้ำกันสู่คู่สู่คนนั่นล่ะค่ะอ้าวเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอแคปหน้าจอกลับไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นตาไปลงทุนบ่คอยหยิบยกจับไปลงทุนอ่างวดนี้สัญจรเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งดีๆเนาะค่ะถ้าแม่นมีดวงซื้อจังใดก็ถือดอกอย่าไปบ้านน้ำเลขดังเขาหลายเพิ่นว่าเพราะว่าทุกอย่างแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮาเลขดังๆมาถือคุกงวดมาถึงหูเฮานั่นบ่ถือซ้ำอันนั้นคือดวงเฮาเพิ่นว่าจั่งซี้กะใส่ดุลพินิจคิดหลายๆเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่อยากให้เบิดเงินหลายคันมีดวงซื้อตัวเดียวก็ถือเพิ่นว่าจั่งซี้เอาก็ถือว่าเพิ่นเตือนเตือนสติได้ดีเด้อจ้ะอ่ะก็ขอให้บุญกุศลที่เจหนองคายเฮ็ดบุญหลายๆหนุน เอฟ ซี แฟนช่องสาวบรรณาให้สึกสุขุสุคนเด้อให้รวยยกช่องวันนี้ก็ได้จ้ะเอาคลิปนี้ไปละจ้ะก็กดรอติดตามเนาะค่ะเดี๋ยวติดตามหลายๆอาเซียนหลายๆอาจารย์อีกค่ะก็ให้พี่น้องกดแชร์ออกไปเอาคลิปนี้แค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะ